อินเดียพลิกโฉมครับ
อืม
อินเดียจากเดิมซึ่งหลับไปนานละ เพราะเชื่อแบบแบบเดียวกับเหมาเจ๋อตุงเลยนะ
อืมๆๆ
เราดูแลตัวเราเอง
ปิดประตู
ไม่ได้เลยเลย จากนั้นครับบริษัทต่างๆของต่างประเทศไหลเข้ามาในอินเดียภายในปีเดียว เอฟ ดี ไอ เพิ่มขึ้น สาม เท่าตัวนะครับ
ก็คือเป็นช่วงที่แบบเปิดประเทศ modernize ใหม่เข้าสู่
อย่างอย่างพลิกโฉมเลยครับ
globalization เลย
ถูกต้องในในเวลานั้นต้องบอกนะครับว่าตอนที่เรากู้เงิน ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ย หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ อินเดียกู้ก็ไปประมาณสัก หนึ่งพันแปดร้อย คือน้อยกว่าเราประมาณ สิบ เท่า
อืม
คือประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่อินเดียครับต้องต้องขายสิ่งที่ตัวเองห่วงมากทองคำขายให้กับธนาคารเอ่อ
อื ม
ยู บี เอส Union Bank of Switzerland ไป ยี่สิบ ตัน ขายให้ธนาคาร บี โอ อี Bank of England สี่สิบเจ็ด ตัน ขายให้ธนาคารกลางของญี่ปุ่นคือ บี โอ เจ สี่สิบเจ็ด ตัน
โอ้
อินเดียแทบไม่เหลือ reserve ทองคำนะครับ
ถังแตกอืม
ไปแล้วครับ แต่ว่า สอง ท่านนี้เราอยากให้จำชื่อนะครับ นารัชมาเรา กับอีกท่านคือดรมานโมฮันซิงเป็น สอง ท่านครับ ที่มาพลิกฟื้นเศรษฐกิจอินเดียพลิกโฉมแต่ว่าหลายคนในช่วงเวลานั้นก็ยังไม่เห็นผลไง
อืม อืม
สิ่งเหล่านี้มันจะมาเห็นผลก็หลังจากนั้นนานมาแล้ว
ครับๆ
นะครับ เพราะนั้นหลายท่านจะถามว่าและทำไมต่อมาเนี่ยพรรคคองเกรสจึงไม่ได้ครองอำนาจต่อคำตอบง่ายมากกว่ามันจะเห็นผลครับ
อ๋อ
มันก็ผ่านไปนานละ
แสดงว่าช่วงเปลี่ยนผ่านนั้นก็ยากลำบาก
ก็ท้าทายมากครับก็ท้าทายมาก
ใช่ไหมคือคนอาจจะปรับตัวไม่ทันหรือว่าเอ่ออาจจะยังไม่เกิดเห็นผลบวกในทันที
อืม ครับในทันที
อา
ยุคนั้นบริษัทที่เข้ามานะครับโคคาโคล่ากลับมาใหม่
กลับมาใหม่
ไอ บี เอ็ม กลับมาใหม่
อ๋อ
หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง นะครับ ทีนี้ขอ pause เรื่องการเมืองไว้แป๊บหนึ่ง
ครับ
มาดูบริษัทบ้าง
อืมๆ
เมื่อสักครู่เราพูดถึงทาทาถูกไหมครับ
ครับ
นี่คือ generation ที่หนึ่งทาทา จามเซตจีทาทา generation ที่หนึ่ง generation ที่สองชื่อดารบจีทาทา generation ที่สามคนนี้สำคัญมากครับ เพราะท่านอยู่ ยี่สิบ กว่าปี และอยู่ในยุคที่อินเดียได้รับเอกราช ชายท่านนั้นมีชื่อว่าเจฮังกีทาทานะครับ บางคนเรียกว่า เจ อาร์ ดี ทาทา ท่านนี้ครับเป็นคนที่ให้กำเนิด สอง อย่างที่สำคัญมากก็คือ Indian Air ท่านเป็นคนที่ชอบการขับบิน เป็นคนอินเดียที่ไปเติบโตที่ฝรั่งเศส ก็มาตั้งสายการบินอินเดียที่อินเดีย นอกจากนี้ท่านยังตั้งทาทามอเตอร์ที่อินเดีย
อ๋อ
ท่านบอกประเทศใหญ่โตอ่ะแล้วไม่มีรถยนต์ไม่ได้ ท่านก็เลยสร้างขึ้นมา แต่ว่าทาทารุ่นแรกไม่ได้ทำรถเก๋งนะครับทำเป็นพวกรถบรรทุก
ครับ
ปรากฏว่าท่านมาในยุคเดียวกันกับยุคที่อินทิราคานธีเนี่ยไล่ nationalize เพราะฉะนั้นแอร์อินเดียก็เลยกลายเป็น Indian Airways
อ๋อก็ดูดดูดเข้าไปในของรัฐ
ก็โดนดูดเข้าไป แล้วก็ขอให้ตัวท่านเนี่ยคือเจฮังกีเนี่ยเป็นผู้บริหารต่อไปนะครับ
บริหารอยู่ อ๋อ
แต่ว่าบริหารแบบรัฐก็คือพังหมด
อืม
ที่สุดก็คือเป็นสายการบินที่ขาดทุนเละเทะนะครับในปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ครับ ท่านนี้ก็คือเจฮังกี ท่านก็เกษียณอายุ แล้วก็เป็น generation ที่ สี่ ของทาทา ทุกคนจะต้องรู้จักท่านครับ ท่านคือดรราทันทาทา
อืม
ท่านขึ้นมาครองอำนาจ ในยุคนั้นครับ ต้องบอกวิสัยทัศน์ละ ของคนที่เป็นนักธุรกิจ มองละ ต่างชาติเข้ามาเยอะมาก วิทยุของท่านที่เคยขายได้ ทาทาผลิตวิทยุนะทรานซิสเตอร์
อืม
ไม่ได้เลยเว้ย เหลือไปเหลือมา เหลือ market share ในตลาด สองเปอร์เซ็นต์
อืม
ทาทานบริษัทใหญ่นะครับ ทำยังไงดี วิสัยทัศน์ครับ เปลี่ยนยุคนั้นมันยุคคอมพิวเตอร์
อืม
เราทำ telecom กับซอฟต์แวร์ไหม รัฐบาลอินเดียยุคนั้นครับ ยุคเดียวกัน ต้องบอกว่าเขาคงได้สื่อสารกันแล้วไวมาก
ซิงก์กันอืม
และไวมาก รัฐบาลของยุคนาราชิมาเรากับดรมานโมฮันสิงห์ท่านมองว่าอุตสาหกรรมอะไรจะเป็นอุตสาหกรรมที่จะพาอินเดียไปในอนาคต
อินเดียอืม
โทรคมนาคม
ครับ
ยุคนั้น เก้าสิบเอ็ด นะ ซอฟต์แวร์
อืมๆๆ
อะไรอีกครับ คนเป็นพันล้านไม่มีความมั่นคงตรงนี้ไม่ได้ อุตสาหกรรมยาครับ ประเทศไทยเราไม่เคยพูดถึงอุตสาหกรรมยาเลยนะครับ
อืม
ทั้งทั้งที่มันเป็นปัจจัยสี่
อา
และต้องบอกว่าบริษัท top สิบที่มี Market Cap สูงที่สุดในตลาดหุ้นที่บอมเบย์เวลานี้ สอง บริษัทคือบริษัทยานะครับ
โอ้เขาให้ความสำคัญเรื่องนี้มาก
Indian Institute of Vaccine ของตระกูลปูนาวัลลา นะครับ และอีกหนึ่งบริษัทคือ Sun Pharmaceutical ถ้าท่านไปงานแบบนิทรรศการยา ตอนนี้ครึ่งหนึ่งเป็นจีนอีกครึ่งเป็นอินเดีย
อินเดีย อ๋อ
ปักหมุดมาตั้งแต่ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง นะครับ
ก็คือมองอุตสาหกรรมแห่งอนาคตและอุตสาหกรรมที่มันเป็นรากฐาน
ถูกต้อง biotech แต่ถ้าเกิดว่าเคนลองดู
ของคนอินเดีย
เคนจะพบว่า ทำไมคนอินเดียไม่มีการกำหนดอุตสาหกรรม soft industry
อืม
ส่วนหนึ่งที่เดี๋ยวพูดกันคือคนอินเดียชอบ STEM
อ๋อ
ในขณะประเทศเราเราไม่ต้องเรียนเราไม่ต้องเรียนสาย
บริการ
เราไม่ต้องเรียนสายวิทย์หรอก
ครับ
แต่ของเขาตอนนั้นเขาปักหมุดเลยครับ
ก็คืออินเดียสนใจ STEM เลยตั้งแต่วันนั้นที่เปิดประเทศเต็มที่
ตั้งแต่วันนั้น science based science based country ครับ เพราะฉะนั้นจะพบว่าไม่น่าแปลกใจครับ ที่เราจะเห็นว่าทำไมอินเดียเก่งบริษัท tech เพราะคนเขานี่เป็นค่านิยม
อ๋อเข้าใจแล้ว
ค่านิยมของบางประเทศจะเหมาะสมมติอิตาลีนะฮะเรียนศิลปะดิ
ครับ อืมๆๆๆ
ค่านิยมของชาติอังกฤษเรียนการเงินสิ
อืม
ของอินเดียคือ STEM
โอ้เข้าใจแล้วเขาเลยเก่งวิทยาศาสตร์เก่งคณิตศาสตร์ <chuckles>
และพวกเขา เพราะฉะนั้นเราดูนะฮะ การเติบโตของ ไอ ไอ ที ท่านถามว่าทำไมชื่อนี้เหมือนไปเลียนแบบ เอ็ม ไอ ที ถูกต้องครับ ชื่อเลียนแบบ เอ็ม ไอ ที แหละครับ
อืม
ก็คือ Massachusetts Institute of Technology
อืม
คนอินเดียมองว่าถ้าเราจะมีสถาบันการศึกษา เราต้องมีเหมือน เอ็ม ไอ ที คือเน้นเรื่องของ STEM
ถ้างั้นผมถามอย่างงี้ว่ามันเป็นค่านิยมที่คนอินเดียสนใจอยู่แล้วหรือว่าภาครัฐอยากให้เกิดขึ้น
เชื่อว่าด้วยพื้นฐานเขาเป็นของเขาอยู่แล้วครับ ต้องยอมรับว่าคนอินเดียเนี่ย ถ้าเราไปดูตั้งแต่อดีต เราก็จะบอกนักคณิตศาสตร์อินเดียเก่งๆหลายคนถูกไหมท่านรามานุจันทร์
อ๋อ
คือทำไมเรื่องคณิตศาสตร์เขาก็มี แต่ถ้าหันมาหาเราปั๊บเราอาจจะแบบ สมมติเอาข้อสอบปีซ่ามาเด็กอายุสามสิบยังงงอ่ะมันมันมัน
ครับผมก็งง
เออใช่ใช่ป่ะเพราะเพราะฉะนั้น
คือเราอาจจะไม่ได้มีนักคณิตศาสตร์ที่แบบ
sense คนละอย่าง คือความถนัดคนละอย่างเราอาจจะเก่งเรื่องอาหารนะสมมตินะเพราะอินเดียก็จะมีบาง
เออๆๆ ใช่ครับใช่ครับ
sector ที่เราก็จะงงว่าทำไมเขา เขาไม่ค่อยมีขอผมเรียกแบบเชิงบวกนะเขาไม่ได้มี sense กับเรื่องนั้น เช่นท่านดูง่ายๆเลย เวลาประเทศใดประเทศหนึ่งที่เป็นเศรษฐีปั๊บ นอกเหนือจากท่องเที่ยวคืออะไรครับ Luxury Goods
อืมๆๆๆอาใช่ๆๆ
แต่ไม่ใช่กับอินเดีย คนอินเดียท่านดูดิมาปั๊บก็จะแต่งตัวของเขาแบบนั้น เขาก็จะไม่ใช้งานใช้จ่ายเงินกับ Luxury Goods
คือ sense ของแฟชั่นไลฟ์สไตล์หรูหราคนอินเดียเนี่ยอาจจะไม่ได้โดดเด่นเท่ากับจีนอาที่จีนหรือว่าประเทศอื่นๆ
ถูกอ่ะ คือแตกต่าง เอาญี่ปุ่นก็ชอบของ Luxury ไทยก็ชอบของ
อืม
Luxury มีเงินปั๊บก็ใช้แต่อินเดียจะไม่ใช่
อืม อืม
sense ของคนแต่ละประเทศไม่เหมือนกันนะครับ และ ไอ ไอ ที ที่พูดถึงตั้งขึ้นมาสมัยเยาวหราลเนรู เติบโตกระจายตัวเป็น ยี่สิบสาม แห่งนะครับ อยากให้ไปดูว่าแผนที่อินเดียที่ใหญ่ สาม ล้านตารางกิโลเมตรเนี่ยเขาคิดตั้งแต่ต้นเลย day one เลย เราจะรวมที่ใดที่หนึ่งไม่ได้ ต้องกระจาย
ครับ
เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่ากระจายไปทุกที่ แม้กระทั่งรัฐที่เล็กๆ เช่นรัฐตรงกลางเนี่ย
อืม
ก็มี เพราะเขาจะบอกว่าการกระจุกตัวการศึกษาจะมีแค่นั้นไม่ได้
อืม
จริง ๆ บ้านเราก็เป็น เราก็มีการกระจายการศึกษาส่วนภูมิภาค
ครับ
แต่ของอินเดีย ไอ ไอ ที จะมีทุกที่
คือปักหมุดเรื่อง สเต็ม เลย
ถูกต้อง แล้วไหนๆเราพูดถึงเรื่องของ ไอ ที ครับผมก็จะต้องลงมาทางใต้นิดหนึ่งนะครับ
ครับ
เราจะสังเกตว่าทางใต้ของอินเดียเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ที่เหมือนกับถูกคัดสรรไว้แล้ว ผมไม่รู้ว่าเขาถูกคัดสรรหรืออะไร แต่ถ้าเราไปดูเราจะได้ยินชื่อเมืองนะครับทีรุวนันทปุราม ซึ่งเป็นเมืองหลักเลย อยู่ที่แคว้นที่อยู่เกือบใต้สุดแล้วเกราลา เป็นเมืองซอฟต์แวร์ในเวลานั้นนะครับ ชื่ออาจจะจำยากนะทีรุวราทีรุวนาราม นันทปุรามนะฮะ อีกเมืองหนึ่งครับ เบงกาลูรู อันนี้อยู่ในรัฐที่มีชื่อว่าการนาถกะ เบงกบังกาลอ เรารู้จักใช่ไหมฮะ
ครับครับ
เหนือขึ้นมาอีกนิดนึงครับ อยู่ที่รัฐเตลังคณา นั่นก็คือไฮเดราบัด
อา
พื้นที่ทางตอนใต้เกือบปลายแหลมของชมพูทวีป นั่นคือพื้นที่ของ tech อินเดีย
อ๋อ
นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าหันหน้ามองไปนิดนึงทางด้านตะวันตกที่หันหน้าเข้าหาทะเลอาระเบีย ก็จะบอกว่าเหนือขึ้นไปนิดนึงก็คือ มหารสตะก็คือบอมเบย์หรือมุมไบในปัจจุบัน
มุมไบ ก็เป็น Silicon Valley ของเขาอืม
ถูกต้องขึ้นมาอีกนิดนึง เราก็จะเจอพื้นที่ก็คือทางด้านของคุชราช พื้นที่ส่วนนั้นเป็นพื้นที่อุตสาหกรรมใหม่ ที่เติบโตค่อนข้างรวดเร็ว
อืมๆๆ
เราจะไม่ได้ไปยินว่าไปอยู่ที่อุตรขันธ์นะครับ หรือว่าทางด้านของพิหารอัสสัมมณิปุระไม่ใช่มันเหมือนเป็นกระจุกโต
อืม
ผมไม่รู้ว่าตั้งใจเปล่า แต่ว่าถ้าเราไปดู
ครับ
ไอ ไอ ที กระจุกโตอยู่ตรงกลางประเทศ และน่าสนใจมาก
อืม
บุคคลที่เดี๋ยวเราจะคุยต่อไปครับ เช่นกรณีของบุคคลที่เป็นคนอินเดียที่เติบโตในอุตสาหกรรม tech เนี่ยเรียนปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยภายในประเทศของเขานะครับ
อืมนอกจากเหนือจากอุตสาหกรรม tech หรือว่าซอฟต์แวร์หรือว่าอุตสาหกรรมแห่งอนาคตแล้ว
อืม
อื่นๆอินเดียเขาให้ความสำคัญไหมโดดเด่นไหมหลังจากที่มีการปฏิวัติเขียว
อืมอืม
มี White Revolution อะไรเพราะว่าอย่างที่เราเล่ากันเขามีทรัพยากรเยอะ
อืมอืม
อาหารเขามากมายมีชามีอะไรต่างๆเนี่ยเขาเขาเน้นไหมหรือว่าจริงๆเขาก็ไม่ได้แปรรูปอะไรเป็นพิเศษ
อืมอืม ต้องต้องย้อนกลับมาอย่างนี้ครับเคนข้อแรกของอินเดียคือทำยังไงก็ได้ให้คนมีอาหารพอกินก่อน
อืม
ถูกไหมเพราะว่าคนอินเดียเองเนี่ยในยุคดังกล่าวอาจจะบอกว่าพอมีกิน
ครับ
แต่จริงๆแล้วอินเดียต้องรอโครงสร้างพื้นฐานมหาศาลนะครับเอาเป็นแค่ว่าอุตสาหกรรมใหม่ที่เกิดขึ้นเกิดมาจากการที่ต่างประเทศเทเงินเข้าไป
อืม
อุตสาหกรรมที่ใหญ่มากของอินเดียเราไม่เคยคิดเลยครับคืออุตสาหกรรมอะไรรู้ไหมฮะน้ำดื่มบรรจุขวด
อืมเพราะว่าไม่มีน้ำสะอาดงี้เหรอครับ
ถูกต้องครับ ถ้าไปที่อินเดียหลายๆครั้งจะพูดว่าอย่าดื่มน้ำจากก๊อกนะ
อาใช่ๆ
ให้ดื่มน้ำจาก package water ก็เป็นอุตสาหกรรม แต่ก่อนจะเป็นบริษัทชื่อ Pure นะครับกับอีกหนึ่งบริษัทที่รัฐวิสาหกิจอินเดียเขาทำพอเข้าไปปั๊บเริ่มต้นเป็นอุตสาหกรรมใหม่ รถยนต์ แต่ก่อนจะมีแค่ซูซูกิ
อืม
ตอนหลังก็จะโผล่ไปมีโตโยต้าและอื่นๆเทเข้าไป เพราะฉะนั้นอุตสาหกรรมมาตามคนต่างชาติที่เข้าไปลงทุนที่อินเดียในเวลานั้น
อืมแต่ทำเพื่อเซิร์ฟคนในตลาด
ทำเพื่อเซิร์ฟคนในตลาดก่อน เพราะก็เชื่อว่าอินเดียใหญ่มากนะครับ
อืม
อุตสาหกรรมที่น่าสนใจถ้าเรามองทศวรรษที่ เก้าสิบ ครับเราก็จะพบว่าอุตสาหกรรมที่เติบโตมากๆนะเวลานั้นคือคอมพิวเตอร์ถูกไหมครับ
อืม อืม
ทาทาเองวิปโปรเอง แต่ก่อนเคยขายผักครับ ใช่ไหมวิปโปรเคยขายผักขายข้าว ไม่ได้แล้ว ดู agility เขานะครับผมเชื่อบริษัทไทยเขาเป็นนะฮะ
อืม อืม
บริษัทยักษ์นะเปลี่ยน ทาทาเองก็เริ่มต้น ซึ่งตอนนี้ก็จะพบว่า Tata Consultant Services ที ซี เอส คือบริษัท ไอ ที ที่ใหญ่ที่สุดในอินเดีย ต่อมาก็คือ Wipro อีกหนึ่งบริษัทคือ Infosys Infosys เนี่ยขอแตะไว้ตรงนี้นิดนึงเดี๋ยวค่อยเล่า Infosys เป็นบริษัทที่ใหญ่ที่สุดอันดับสามนะครับหนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้งก็มีผู้ร่วมก่อตั้ง เจ็ด คนหนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้งที่มีความสำคัญเนี่ยมีชื่อว่า นารายานามูรตินะครับนารายามูรติเนี่ยอยากให้จำชื่อนี้ไว้เพราะลูกสาวของเขาชื่อว่าอักชตามูรติ
อืม
เป็นคนสำคัญเดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังนะครับแต่ว่านี่คือจุดเริ่มต้นที่ว่า
ครับ อินเดียเกิดใหม่อีกครั้ง
อินเดียเอง อินเดียเริ่มต้นรู้แล้วว่า อุตสาหกรรมอะไรมา
อืม
บริษัทต่างๆเช่น ไอ บี เอ็ม บริษัทคอมพิวเตอร์เข้าไป เข้าไปเสร็จปั๊บสิ่งที่บริษัท ไอ ที พวกนี้มองคือโอ้ยคนอินเดีย มี asset ที่มหัศจรรย์มากเลยคือ พูดภาษาอังกฤษได้เว้ย
อ๋อมีรากฐานมาจากอังกฤษอืม
ถูกไหมฮะ ผมงงมากว่าเคยไปดูนะครับรายการแบบที่เกี่ยวข้องกันกับ ยุคสมัยนั้นเลยอินเดียปากีสถานเนี่ย เขาไปสัมภาษณ์คนอินเดียพื้นๆทำไมเขาพูดภาษาอังกฤษได้ดีดี
อืม
เจอคนอินเดียพูดอะไรบ้าง มันคุ้มค่ากว่าที่เราจะเรียนภาษาอังกฤษ เพราะเวลาเราข้ามภูมิประเทศอะสมมติเดินทางไปคุชราตเขาไม่ได้พูดภาษาฮินดีนะครับเขาพูดภาษากุจารติครับ
อ๋อเขามีภาษาของเขาเยอะมาก
ถูกต้องเราไปแบงกาลอร์เขาพูดอีกภาษาหนึ่งเราไปลงไปภาคใต้เขาพูดทมิฬนาดู
อืม
พูดภาษาอังกฤษดีวะเดินทางได้ทั่วอินเดียเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนแบบ มีแนวคิดแบบนี้มาละ
ซึ่งซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับว่าเคยเป็นอยู่ภายใต้อาณานิคมของอังกฤษมาก่อน
โอ้อันนั้นอันนั้นเกี่ยวข้องแน่นอน
เกี่ยวอยู่แล้ว
แต่จากการที่ว่ามันหยั่งรากลึกแล้วคนอินเดียเองก็ไม่ได้มีความรู้สึกว่า
อ๋อ
ฉันจะต้องหน่วงสิ่งนี้เอาไว้ฉันต้องหน่วงภาษาถิ่นของฉันไว้
อืม
เรียนหนังสือตำราก็เป็นภาษาอังกฤษ คนอินเดียตั้งใจเรียนมากนะครับ
อืม
การมีการศึกษาโอกาสทางการศึกษากับความตั้งใจเรียนเป็นคนละประเด็นนะครับ แต่คนอินเดียตั้งใจเรียนอย่างมหาศาล
อืม
ไม่ว่าจะไปเสาะหาข้อมูลจุดเด่นคนอินเดียคือเมื่อมีโอกาสน้อย ต้องเรียนให้ได้ดีที่สุดคำว่าเด็กหลังห้องจะไม่ได้ยิน
อืม
ประเทศไทยเราบอกว่าสมัยก่อนเราเนี่ยเด็กหลังห้อง อินเดียไม่ใช่
อืม
ต้องเรียนให้ได้ที่หนึ่งเดี๋ยวค่อยมาคุยกันนะครับแต่ว่า
ครับครับ เจอ asset แล้วว่าภาษาได้
ภาษาได้เริ่มต้นเข้ามาปั๊บเข้ามาทำงาน เริ่มต้นเห็นละ โอ้โห เอาอินเดียไปทำ call center เห็นไหมฮะคือเราดูเรื่อง Slumdog Millionaire
ฮ่าๆๆ
เราฟังดูตอนที่พระเอกเนี่ยนะครับรับโทรศัพท์ก็จะเป็นที่อังกฤษเนาะแต่จริงๆแล้วบริษัทที่มาเริ่มต้นเนี่ยคือบริษัท tech อเมริกันก่อน
อืม
เขาเข้ามาแล้วก็ใช้อินเดียนะครับเป็นฐาน call center ก่อน
อืม
เพราะฉะนั้นบริษัทต่างๆเริ่มต้นเข้าไป handshake กับอินเดียเยอะพอสมควรละนะครับอินเดียก็เลยค่อยๆเริ่มเติบโตมาจากยุคนั้นเป็นต้นมาแล้วก็จะพบว่าอุตสาหกรรมหลายสิ่งหลายอย่างก็เกิดมาตรงนั้น
อืม
ข้อแรกเลยอินเดียมีไซส์ของ economy ที่ใหญ่มาก
อืมคนนะเห็นตลาดใหญ่
และมี upside นะครับแล้วก็ unexplored opportunity
อืม
เยอะมากเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่ ทุกอย่างสามารถที่จะเกิดได้ถ้า do it in the right way นะ
อืมๆคือถ้าขายได้ถูกจุดเนี่ยตลาดมันมันใหญ่มากอะ
นะครับ มันมหาศาลมากครับ
คุณขายได้ทันทีคนจำนวนมาก
จากนั้น หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ครับก็จะพบว่าอินเดียก็มีการเปลี่ยนแปลงการเมืองมาเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งว่า ปลายทศวรรษของ เก้าสิบ นะครับก็จะมีท่านอาตัลพิหารีวัชปายี จากพรรคภารติยาชนตะนี่แหละครับก็คือพรรคของนเรนทราโมดีเนี่ยขึ้นครองอำนาจอยู่ประมาณห้าปีนะครับเป็นช่วงที่อินเดียเริ่มต้นละถ้าเราเห็นช่วงนั้นจะพบว่ากราฟของอินเดียเริ่มต้นมาปั๊บเป็นฐานอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิแล้ว
อืมๆๆ
นะครับแล้วก็คนที่ก้าวขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปก็คือท่านดรมันโมฮันซิงห์ ซึ่งท่านแต่ก่อนเคยเป็นผู้ว่าการธนาคารกลางอินเดียรัฐมนตรีคลังในยุคของนาราชิมาเราต่อมาท่านก็ก้าวขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับสำคัญมากครับถึงแม้เมื่อสักครู่เราพูดถึงฮินดูและซิก ท่านเป็นคนซิกนะครับ
อืม
แต่ท่านเป็นผู้นำพรรคคองเกรส
อืม
และท่านก้าวขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีที่มิใช่ฮินดูคนแรกของอินเดีย
อืม
และท่านชนะการเลือกตั้งสองครั้งเพราะฉะนั้นท่านดำรงอยู่ในตำแหน่งทั้งหมดสิบปีด้วยกัน
อืม
นะครับ สิบปีหลังจากนั้นปั๊บอินเดียก็อย่างที่เราเห็นนะครับก็เริ่มต้นนะครับในการที่จะพัฒนาเศรษฐกิจมาเรื่อยๆคนอินเดียเริ่มต้นเป็นที่รู้จักแล้วของชาวโลกว่าคนอินเดียเอาคนนะครับยังไม่ใช่ประเทศนะ มีศักยภาพสูงขนาดไหนเริ่มต้นทำงานในบริษัท tech คนเริ่มต้นเหมือนมี first handshake ละ
อืม
โอ้คนอินเดียเก่งจังเลย คนภาค tech เก่งจังเลย
อืม
ก็เลยเริ่มต้นเป็นจุดที่ ทำให้บุคคลเหล่านี้เริ่มต้นเป็นที่รู้จักนะครับถัดมาครับในปีสิบปีที่แล้วปี สองพันสิบสาม นะครับอินเดียก็มีการเลือกตั้งนะครับซึ่งตอนนี้ก็เปลี่ยนคนละเป็นนเรนทราโมดี
ครับ
ก็คือนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันนะครับซึ่งก็มาจากพรรคภารติยาจนตะก็คือพรรคคู่แข่งของพรรคอินเดียนคองเกรส
ครับ
นะครับท่านก็ก้าวขึ้นมาแล้วก็ประกาศนโยบายต่างๆมากมายจนกระทั่งที่สุดอินเดียวันนี้เติบโตสูงมหาศาลนะครับ
อืม
แล้วก็เริ่มต้นมีโอกาสสำหรับคนทุกคนด้วยสตาร์ทอัพครับของอินเดีย ของประเทศไทยเราอาจจะมียูนิคอร์นนี่ตอนนี้เนี่ยตัวสองตัวเนาะจำไม่ได้
ครับ
อินเดียก็ปีที่แล้วปีเดียว สองพันยี่สิบสองเนี่ยเขามียูนิคอร์นทั้งหมดเนี่ยสี่สิบตัว
โอ้แต่จำนวนประชากรเขาเยอะด้วยเนาะ
ถูกต้องประชากรเขาเยอะแล้วก็บางอย่างก็คือหลายสิ่งหลายอย่างระบบพื้นฐานมันไม่เอื้ออำนวย
อ๋อ
การที่มี tech เข้ามาปั๊บแล้วต่อพูดง่ายเหมือนเป็นผ้าขาวนะแล้วก็มาวาดสิ่งใหม่ก็คงจะง่ายกว่าการที่ว่าเราจะวาดลวดลายอะไรลงไปบนผ้าที่เป็นผ้าลายอยู่แล้ว
อืม
นะครับก็เลยกลายเป็นว่า ตอนนี้อินเดียมียูนิคอร์นทั้งหมดเนี่ย แปดสิบห้าตัวปีแล้วก็สี่สิบเนาะก่อนหน้านั้นก็มีมาแล้วสี่สิบห้าตัว
อืม
ก็เลยกลายเป็นประเทศที่มียูนิคอร์นเยอะมากคือแปดสิบห้าตัวด้วยกัน
อืมอืม
นะครับในปีนี้ นั่นก็เป็นภาพรวมนะครับของอินเดียที่เราเห็นภาพมาทีนี้เรามาดูกันบ้างครับว่าในเรื่องของสิ่งที่คนมองอินเดียแล้วมองรู้สึกว่า ยิ่งใหญ่มากก็คือเรื่องของคนอินเดียครับ
อืมอืมอืมแต่ก่อนไปถึงคนเดียวผมขอถามว่าอย่างเศรษฐกิจตั้งแต่เก้าหนึ่งเป็นต้นมาที่มองเห็นศักยภาพของเทคโนโลยีแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงนโยบาย หลังจากนั้นอินเดียก็ไม่มีสะดุดเลยใช่ไหมก็คือเหมือนเป็นเป็น way up เลย
แหมถามดีจังเลยลืมไปแล้วอืม
ว่านี่คือนี่คือทิศทางของเศรษฐกิจอินเดียที่ทำให้มันเดินมาจนถึงวันนี้ที่เป็นประเทศเรียกได้ว่าในเวทีโลกเนี่ยเป็นมหาอำนาจนะ
อืมอืมอืม อืมอืม
เวลามีเหตุการณ์เวทีโลกเนี่ยผมจะเห็นนเรนทราโมดีเนี่ยเป็นคนไปต่อรอง
อืมอืม
เรื่อง foreign affair เนี่ยเขาถือว่าอยู่ใน positioning ที่โดดเด่นมากเรื่อง tech ก็ถือว่าโดดเด่นมาก เดี๋ยวฮิมแบร์เฮียคงเล่าให้ฟังต่อแต่ว่าโดยภาพรวมถือว่าอินเดียนับตั้งแต่วันนั้นที่คนมองว่าเป็นประเทศยากจน
อืมอืม
มีแต่เรื่องอะไรความแตกต่างความหลากหลายเต็มไปหมดเปลี่ยนภาพลักษณ์กลายเป็นประเทศสมัยใหม่
อืมอืม อืม
ที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีและก็มีในเวทีโลก
ถามว่าจุดสะดุดมีไหมขอบคุณมากที่เคนถามครับเพราะว่านเรนทราโมดีอยู่ในตำแหน่งได้สามปีครับสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อกี้กับลืมเล่าไปแล้ว คืออะไรรู้ไหมครับจำเป็นต้องมีการยกเลิกธนบัตรห้าสิบกับหนึ่งร้อยรูปี เขาเรียกว่า demonetization ฟังแล้วมันแปลกมันเกี่ยวอะไรวะ อยู่มาวันหนึ่งครับแบงค์ที่เคนถืออยู่แบงค์พัน
ครับ
ธนาคารแห่งประเทศไทยพูดว่า
อ๋อแบงค์พันไทยก่อนนะ
สมมติสมมติเป็นไทย เราจะยกเลิกละ ท่านท่านต้องเอาธนบัตรเก่าเนี่ยไปแลกที่ธนาคาร
<laughs> ฮะ
แบงค์ห้าสิบกับร้อยรูปี งงทำไปทำไม
อืม
เพราะว่า มีการคอร์รัปชัน จำนวนมหาศาลและเก็บเงินเอาไว้ในตุ่มด้วยแบงค์ห้าสิบกับแบงค์ร้อยรูปี
โอ้
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นการกวาดล้างการคอร์รัปชันที่พูดมาเนี่ยเหมือนสวยหรูครับ ถึงแม้จะยกเลิก License Raj ไปแล้ว
อืม
แต่เรื่องของการหยอดน้ำมันมีไหมมีเพราะฉะนั้นเรื่องของการคอร์รัปชันมาแล้วเป็นเงินสด
อืม
ยังมีอยู่นเรนทราโมดีบอกว่า demonetize it แบงค์ห้าสิบกับแบงค์ร้อยคุณจะต้องไปแลกที่ธนาคาร ภาพที่เราเห็นครับปี สองพันสิบหก เป็นปีแห่งการสะดุด เพราะเขาต้องการกวาดล้างคนที่เอาเงินไปใส่ตุ่มสมมุติเอาเงินไปใส่ตุ่มไว้แบบ สามพัน ล้านรูปี
โอ้โฮ
รูปีนะผมจำไม่ผิดจะเจ็ดสิบห้าสตางค์
อืม
สามพัน ล้านรูปีอ่ะ เอาเงินมาจากไหนวะ เพราะฉะนั้นเงินจะต้องหายไปจากระบบครับเพราะมีคนจำนวนหนึ่งเลยที่คิดว่าถ้ากูเอาเงินไปแลกกูเข้าคุกแน่นอน
<chuckles> เออ
เพ <laughs> ราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนั้นก็ปีสะดุด แล้วปีนั้นเนี่ยอีกอย่างก็คืออินเดียเองเนี่ยเป็นประเทศที่มีความอ่อนไหวเรื่องอาหารสังเกตอย่างไหมครับ
อ๋อ
อินเดียห้ามส่งน้ำส่งออกน้ำตาล
อาใช่ๆๆ
ห้ามส่งออกข้าวใดๆยกเว้นข้าวบาสมาติข้าวบาสมาตินี่จะอยู่ตรงบริเวณที่ตรงแถวๆปัญจาบนะครับชายแดนปากีสถานกับอินเดีย
ครับ
นะครับก็คือเป็นข้าวไฮโซ
จำได้ช่วงโควิดก็มีข่าวเรื่องนี้แหละว่าอินเดียไม่ยอมส่งออกอาหาร
สาเหตุเพราะว่าเขามีเนี่ยเอาแค่บริโภคภายในประเทศเขาก็ไม่พอแล้วไงครับเพราะฉะนั้นเขาจะเป็นประเทศที่อ่อนไหวในปี สองพันสิบหก ครับเกิดภาวะภัยแล้งเพราะฉะนั้นอินเดียไม่สามารถผลิตอาหารได้ตามปกติเราจะรู้สึกอาหารไม่ปกติก็ไม่เห็นเป็นไรอย่างมากก็บอกว่าไข่ไก่ขึ้นนะข้าวขึ้นแต่อินเดียไม่ใช่คืออินเดียไม่พอกินครับเพราะฉะนั้นก็เลยกลายเป็นปีแห่งความสะดุด สองพันสิบหก
อืม
นะครับ demonetize เงินหายออกไปจากระบบระดับหนึ่ง
อืม
เพราะ demonetize
อืม
ถ้าถามว่าทั้งหมดเลยปีที่สะดุดคือปี สองพันสิบหก เป็นปีหลักเลย
ครับ
ส่วนที่เหลือเนี่ยอินเดียมาแถมยังได้อานิสงส์นะครับจากเรื่องของกรณีภูมิรัฐศาสตร์โลก
เอออันนี้เล่าให้ฟังหน่อยทำไมอินเดียถึงมีบทบาทมากขึ้นครับ
อินเดียเองนะครับก็ต้องยอมรับจำนวนของสัดส่วนของเศรษฐกิจโลกปัจจุบันเราจะเห็นแล้วนะ
ครับ
สัดส่วนของเศรษฐกิจโลกตอนนี้เนี่ยอินเดียเริ่มต้นเข้ามามีบทบาทมากขึ้นเรื่อยๆ
อืม
นะครับแล้วก็มีศักยภาพพร้อมเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าสำคัญอย่างไรนะครับบทบาทคนเห็นละสัดส่วนเศรษฐกิจของอินเดียสูงขึ้นเรื่อยๆ แต่ครับมันไม่ใช่แค่นั้นเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์เอง อินเดียเองเป็นพันธมิตรที่ค่อนข้างสำคัญในเชิงความมั่นคงกับสหรัฐอเมริกา
อืม
ถูกไหมครับ
ถูกครับ
จำได้ไหมครับว่าต้นปีที่แล้วที่เขาเรียกว่าพันธมิตรอินโดแปซิฟิก
อืม
อินโดอะไรวะไม่ใช่อินโดนีเซียนะครับ
อืม
ก็คืออินเดียบวกกับแปซิฟิกก็คือการล้อมกรอบจีน ของ อเมริกา ญี่ปุ่นเกาหลีใต้ออสเตรเลียข้ามช่องแคบมะละกามา
อืม
ปิดที่อินเดีย
อืม
เป็นจันเซียวเพราะฉะนั้นในเชิงความมั่นคงการที่เขามีแสนยานุภาพสูง ด้านหนึ่ง ในแง่เศรษฐกิจเติบโตและในช่วงที่รัสเซียยูเครนจำได้ไหมครับนโยบายการต่างประเทศของโมดี
อืม ครับ
ด้านหนึ่งเพิ่งประกาศไม่กี่เดือนว่าเราเป็นอินโดแปซิฟิกอีกด้านหนึ่งครับพอเป็นการประชุม บริกส์ ที่จีน ประชุมแบบออนไลน์นะ
อืม
ตกลงว่าไม่ไม่ประชุมออนไลน์ตอนนั้นเป็นช่วงของรัสเซียยูเครน โมดีไปประชุมไหมครับ
อืม
ต้องไปประชุมกับปูตินนะ
อืม
ไปครับ
อืมๆๆ
คนก็งงอ้าวไหนบอกเข้าข้างอเมริกาไง แล้วทำไมไปประชุมแล้วไปเจอหน้าปูตินน่ะ เขาถูกเลือกตั้งมาด้วยคนอินเดียไม่ใช่ด้วยคนอเมริกัน
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ต้องทำคือถ้าเกิดว่าทำให้ราคาพลังงานเขาได้มาจากรัสเซียในราคาถูกเขาก็ทำเพราะฉะนั้นนโยบายต่างประเทศเขาแยกครับความมั่นคงก็ด้านหนึ่ง
อ๋อ
เศรษฐกิจก็อีกด้านหนึ่ง
อืม
พอไต้หวันครับ Foxconn หรือหงไห่ บอกว่าจะ relocate การลงทุนในจีนเพื่อที่จะมาผลิต iPhone บางส่วนหรือผมไม่แน่ใจว่าอุปกรณ์อะไรนะฮะที่อินเดียอินเดียเอาไหมครับเอา
อืม
เพราะฉะนั้นได้ทุกลูก
โอ้โฮ
ในลักษณะที่เป็น เขามองในแง่บวกเขามิได้เป็นคู่ขัดแย้งกับใครทั้งสิ้น
อา อืมๆๆ
นโยบายใดที่สามารถทำให้ประชาชนชาวภารัต มั่นคงได้และมีเศรษฐกิจที่ดี เขาก็ทำหมด
อืม
เพราะฉะนั้นจะพบว่ามันน่าสนใจมากที่ว่าแล้วก็มีนักข่าวดันไปถามเนี่ยรัฐบาลของโมดีแต่ไม่ใช่ตัวโมดีเองนะครับว่าด้านหนึ่งคุณอยู่กับไบเดนอีกข้างคุณไปประชุมกับปูตินคุณทำได้ยังไงก็ตอบชัดเจนที่สุดแล้วว่าคนเลือกตั้งเขาขึ้นมาคนอินเดียไงครับ
ครับ
ไม่ใช่คนอเมริกันไงฮะก็ก็คือก็คือมี stance แต่การที่มี stance ได้ต้องยอมรับเป็นการสั่งสมนะครับ อินเดียเองนโยบายต่างประเทศก็น่าสนใจมากว่ามีใครเขาทำแบบนั้นตอนแรกผมก็คิดว่ามันตลกแต่มันไม่ตลกนะครับการที่ว่านโยบายความมั่นคงชุดหนึ่งอยู่กับ
อืม
A อีกชุดหนึ่งคือเศรษฐกิจอยู่กับ B อันนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ
อืม
เพียงแต่ว่าประเทศไทยเราคืออยู่ทุกทางเป็นนโยบายที่เรียกไผ่ลู่ลมซึ่งมันไม่ได้ผิดแต่มันอาจจะเหมาะกับแต่ละประเทศแต่ละประเทศแต่กับอินเดียครับ
ครับ อืม ดูเป็นเรื่องๆ
ถูกอย่างอินเดียเนี่ยชัดเจนเลยว่า identify ตัวเองเหมือนกับอีกสามประเทศคือไทยอินโดนีเซียและเวียดนาม conflict free country
อืม
เราไม่เข้าข้างฝ่ายใดและประเทศอื่นเขาก็มองสามประเทศนี้กูรู้มาตั้งนานแล้ว <laughs> ว่ามันเป็นแบบนี้
อืม
แต่ก็ไม่เป็นไรเราก็อยู่ด้วยกันก็ดุลอำนาจกันไปก็เป็นแบบนี้
ครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ความท้าทายก็คือว่า เดี๋ยวจะมีการเลือกตั้ง อินเดียใหม่
ใช่ครับ
นะครับในปีหน้าก็จะคู่กันที่ชัดเจนแล้วครับก็สองพรรคเนี่ยคองเกรสกับภารติยาชนตะ
อืม
นะครับว่าจะเดินหน้ากันอย่างไรต่อไปแต่ว่า
ครับ
มาถึงตอนนี้ต้องบอกเศรษฐกิจอินเดีย นะครับที่ใช้คำว่า หลับมานานก็ตื่นขึ้นในปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ครับและ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ก็เติบโตขึ้นมาแล้วก็ถือว่ามีมิติต่างๆแน่นอนว่ายังมีส่วนที่อย่างที่ผมบอกนะ จี ดี พี per capita ครับเศรษฐกิจอันดับใหญ่ที่สุดเนี่ยอันดับที่ อันดับที่ห้าของโลกแซงอังกฤษไปแล้ว
อืม อืม
จี ดี พี ประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์ เศรษฐกิจโลกก็คือประมาณสักหนึ่งในเจ็ดของจีนมีความหมาย จี ดี พี per capita ของเขาเนี่ยอยู่ประมาณหนึ่งในเจ็ดของจีนถูกไหม
อืม
โดยประมาณแล้วถ้าเทียบกับประเทศไทยคือ จี ดี พี per capita เขาหนึ่งในสามของเรายังมีความท้าทายอีกเยอะในความที่จะเดินหน้านะครับแล้วก็ในแง่การศึกษาครับอินเดียเองเนี่ยมีกฎหมายนะครับมีรัฐบัญญัติว่าในเรื่องของการศึกษาภาคบังคับตั้งแต่ปี
ความเหลื่อมล้ำ อืม ครับ
สองพันเก้า ก็ยุคของดรมานโมฮันซิงแต่ว่า ครูไม่พอ
อืมฮะ
คือคือคือมีนโยบายแต่ครูไม่พอ
ขนาดคนเยอะขนาดนั้น
อ่าครูไม่พอเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเราเราก็มองเราก็ต้องดูหลายๆมุมนะครับว่าด้านดีเขาก็มีด้านที่เขายังต้องพัฒนาเขาก็มีนะครับ
ครับ อืม
อยากแนะนำให้ไปดูหนังเรื่องครับตอนแรกผมดูเฮ้ยไม่ตลกนะฮะหนังเรื่องครูอยู่ใน Netflix
ครู
ครูชื่อง่ายๆเลยครับ หนังเรื่องนี้ก็เป็นหนังทั่วๆไปเป็นเรื่องของครูที่จะเข้าไปสอนที่โรงเรียนรัฐบาล
ครับ
ปรากฏเข้าไปปั๊บ <laughs> ไม่มีนักเรียนมาเรียนเพราะไม่มีครูอื่นครูเองก็ไม่อยากสอน
อืม
และขณะเดียวกันก็จะมีอุตสาหกรรมใหม่เกิดขึ้นมาคือโรงเรียนเอกชนครับ
อืม
ที่ให้หลักประกันว่ามีครูที่เก่งกว่าแล้วก็หลายๆอย่างที่ดีกว่าแต่คำว่าโรงเรียนเอกชนไม่ใช่ว่าได้เงินปีเป็นล้านนะครับอาจจะแบบค่าเรียนแบบเดือนนึงแบบห้าสิบรูปีอะไรเงี้ยเป็นประมาณนั้นแต่ว่ามันเป็นเรื่องของโครงสร้างการศึกษาที่ว่ารัฐพยายามละแต่ยังไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาของคนที่เรียกกันว่า
ครับ
complete illiterate หรืออ่านออกอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้เลย
ครับเพราะฉะนั้นโดยสรุปในเชิงเศรษฐกิจกับการเมืองเราเห็นเลยว่าจุดตัดที่สำคัญหลังจากเอกราชมาจนมาถึง
อืม
เก้าหนึ่ง เปิดประเทศมากขึ้นมองอุตสาหกรรมแห่งอนาคต
อืม
มีการปรับเปลี่ยนเรื่องของนโยบายต่างๆทำให้อินเดียมาจนถึงทุกวันนี้
The Secret Sauce. Global Economic Background.